ปาราตา ภาสติกา เอเส ตุธัมมา อนุกัมปิมังปาทา เท้าจำบดีพม เป็นบรมในพรมมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัทในหมู่โก น้อมหัตนมัสการปริสถานนาทีทรง ควรแล้วจึงบังคม ชุริบาทพระศาสดา ขอพร อันประเสริฐวาราเริศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปา สู่ธรรมา อันลูจี โปรดปวงปะทาที ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์เถิดท่านเจ้าข้า ผู้ปีชา อันเลิศลา โปรดแสดงพระสัทธรรมเทศนา และวาตี
ให้มีสถานที่นั้น เป็นระบบระเบียบ
โรงทานจากที่ไหนครับ
อย่างท่านที่เห็นก็เห็นมาก็จะมี
วัดป่าสังทองค่ะ
ผ้าเนี่ยผ้าเขียวนะครับผ้าสแลน
อยู่ในเขตอำเภอนะ
อำเภอภักดีชุมพล
คลุมเนี่ยอันนี้ก็เป็น
อ๋อจังหวัดชัยภูมิ
ประระเบียบไปแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อโอมาไกลนะ
ต่อไป
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ท่านก็
ข้ามเขามาค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เห็นก็เป็น
ค่ะสาธุ
ไปแล้วแต่ปีหน้านะครับ นักปฏิบัติธรรมนะ นะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะครับปีนี้สาธุชนที่มาปฏิบัติธรรมก็จำนวนมาก
ไปเขียนไปซอยเนี่ย ก็เลยไปเขียนไป
ตกลง
สถานที่วัดก็ยังแคบ
โรงทานนี้เป็นไอติมหรือว่าเป็นขนมจีน
หลวงปู่ก็เห็นความ
ไอติมก็ใช่
นะฮะ โอ้
ไอติมของร้านอัตเวศ
อ๋อเลยครับครับ
ไอ้ปลาร้าหนงมาจากบึงกระจับค่ะ
อ๋อบึงกระจับใช่ไหมฮะ
จ้า
ปลาร้านี่ของแท้ป่ะ
ของแท้ค่ะ
มีเจ้าของไหม
เป็นกิจกรรมเพลง
มีนิดหน่อยถ้าไม่มีเจ้าของ
อ๋อถ้าไม่
งานหนึ่งที่อยู่
มีนะของปลอมนะ
ไม่ผ่าน
รับภาระ
นี่คือ
โอ้โห
จะมีการก่อสร้างนะครับ
ผ่านการประกวดมา 3 สมัยแล้วค่ะ
โอ้เลยครับเลยครับครับครับ
ให้แล้วเสร็จ นะครับอันนี้ก็เป็นปฏิบัติธรรมด้วย
นี่นะคะ
อันนี้โรงทานจากที่ไหนครับ
ด้านล่างนะครับ
วัดป่าเขาน้อยวังไสบูรณ์ค่ะ
ผมเห็นป้ายแต่ว่าผมไม่อยากจะนะผมอยากจะสัมภาษณ์มากกว่า
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะเลิศค่ะ
ก็จะได้ออกเสียงไปว่าจากที่ไหน
ค่ะขอบคุณค่ะ
จากหลวงปู่จันทาใช่ไหม
ค่ะหลวงปู่จันทาวัดป่าเขาน้อย
อ่า อ่าครับครับ
นะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะได้บุญด้วยกันนะคะ
ลงจารึกชื่อนะครับ ลงจารึกชื่อไว้ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับก็ขอเชิญนะครับเรารู้ว่าเราจะร่วมอนุโม
โรงทานจากที่ไหนครับเนี่ย
ทนาบุญสร้างนะครับจะเป็นหน้าต่างก็
ครับ
โรงทานจากที่ไหนฮะ
ดีนะครับเป็นแผ่นพื้นก็ดี
สมุทรปราการนะ
สมุทรปราการโอ้มาไกลนะ
หรือว่าจะเป็นกระเบื้องนะครับพื้นหินขัด
เห็นป้ายแล้วมีแม่น้องแว่นแต่ว่า
ประตู นะครับ
ไม่มี
ก็ตามกำลังศรัทธาอย่างเป็น
ที่มาที่ไป
ที่มาที่มาที่ไป
ปูนก็ได้นะครับเราก็รวบรวม
มาตั้งแต่วันแรกใช่ไหมฮะเริ่มเพิ่งมา
เรียกว่าในคณะครอบครัว
มา วันนี้เป็นวันแรกครับ
อ๋อวันแรก
รวมปัจจัยกันนะครับ
ใช่มา
วันแรกเพราะเห็นวันนี้เป็น
ตามกำลังศรัทธาที่เรา
ปิดงานมาปิดงาน
มา
อยากจะ
พอดี
ปิดงาน
อนุโมทนาบุญสร้างร่วมกับ
ครับครับครับ
มาจากที่ไหนครับ
คณะหมู่คณะหรือว่าเพื่อนพ้อง
ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เพื่อถวายแด่
ครับผม
ครับครับ
นะครับไปงานพิธีต่างๆเราไม่ได้หยุดเลยนะครับท่านจะไพศาลความเมตตาของหลวงปู่นั้นนะครับมีกับสาธุชนศิษยานุศิษย์ที่สมัยเรื่องที่ศรัทธาเลื่อมใส
ลงทานจากที่ไหนครับ
ในท่านทั้งสองท่านนะครับเราก็เป็นอย่างมากนะครับ
ลงทานจากที่ไหน โอ้ขายดีจังเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอดอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ครับ
นะครับได้ครูบาอาจารย์ได้ฉันภัตตาหารแล้วนะครับเราก็จะได้ ร่วมกันนะครับถวายพระป่านะครับพร้อมกับถวายพระป่าเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ
ก๋วยจั๊บที่ผมสั่งไว้เมื่อวานนี้ได้ยัง
ด้านล่างนะครับ หลังจากแม่ครูบาอาจารย์นะครับได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ โอ้ลูกค้ารอคิวกัน
ถวาย ฉันภัตตาหารแล้วนะครับ
ไปเลยค่ะไปเลย
11 โมง
ลงทานจากที่ไหนครับ
ไม่มีใครพูด
ก็จะมีการ
คือตอนนี้ลูกค้าเยอะมากเลยไม่มีเวลาที่จะพูดคุยนะครับเลยไม่รู้ว่าเป็นโรงทานจากที่ไหนครับผมต้องขอดูป้ายก่อนนะครับ
เพลงนะครับ พิเศษของเพลงนะครับที่มาสาวน้อยกว่าลูกนะครับจำนวน 300 ลูกจาก
อ๋อของเขา ศิษย์วัดเขาเจริญธรรมนะครับ
วิทยาลัยสงฆ์วังน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นปีใหม่นะครับปีนี้ก็หลวงปู่ก็ได้จัดสร้างพระศรีวลีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอีกวาระหนึ่งที่พวกเราศิษยานุศิษย์นั้นเรา เทแท่งทอง จะเป็นด้านล่างนะครับจะเป็นด้านล่าง แม่เดินไปด้านล่างนะครับจะมี
จากภาพที่เห็น ที่
ด้านล่างนะครับจะมีโต๊ะแผ่นทองอยู่ด้านล่างนะครับ
ญาติธรรมได้เข้าคิวเป็นแถวยาวเหยียดนี้ ผมก็สงสัยว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะฮะ
เดี๋ยวคณะกรรมการช่วยบอกทางนิดหนึ่งนะ
ขึ้นมาเห็น
ซีฟู้ดค่ะ
ครับ
กับตาโอ้อันนี้เอง
ด้านประพิธี หลังนะครับหลังโรงทานนะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
จะมี
เขาเรียกอะไรนะ
ประพิธีเททอง
ปลาหมึกซีฟู้ดจาก
โอ้เหรอโอ
หล่อพระอยู่ด้าน้ล่างนะครับ
ต้นปาล์มห้องเย็นค่ะ
ก็
แล้ว
จะมีคณะกรรมการรอรับอยู่นะ
ลงทานจากที่ไหนนะ
จากวิเชียรค่ะ
ครับ
วิเชียรบุรี
ต้นปาล์มห้องเย็น
โอ้ได้ขาดไปอย่างนี้คือไก่ย่างไก่ย่างไม่ได้มาใช่ไหมฮะ
หนู
อนุโมทนาบุญนะ
ขายปลาหมึกค่ะพี่
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
จติ ภาวะตุสัพพมังคลัง